ฝ่ายตรงข้ามกับเรา uncle อยากได้อะไร บอกมาเดี๋ยวจัดให้ใช่ไม่ใช่ เขาเคยมาถามพี่น้องอยู่นี่อยู่บ่เขาเคยมาถามซุมเฮาอยู่บ่ว่าเฮาอยากได้อีหยัง เคยบอ พี่น้องคะ ถ้าจะเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วทำตัวแบบนี้ อีนี่ค่ะ อีนี่ก็เป็นได้ค่ะ ถูกไหมคะ ถ้าเกิดจะทำตัวแบบนี้ค่ะ
คนที่พูดนี้คือเลขาธิการนายกรัฐมนตรีที่เพิ่งรับตำแหน่งไปเมื่อวาน ยี่สิบสี่ กันยายน เธอพูดบนเวทีหาเสียงช่วยผู้สมัครสสพรรคภูมิใจไทย ในการเลือกตั้งซ่อมศรีสะเกษเขตห้าที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด นี้ ผมคงไม่ได้อยากแซะไปทุกเรื่องนะครับ แต่ผมสื่อสารไปถึงผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ พี่น้องบ้านเฮานะครับ อยู่ขุนหาญอยู่ภูสิงห์ว่า เวลาเฮาเบิ่งผู้นำนะครับ เวลาเราจะเลือกผู้นำเราจะเลือกตัวแทนนะครับ สิ่งที่เขาสื่อสารบนเวที เวลาเขาพูดเขาต้องให้ความหวังเราด้วย เราคงต้องมองถึงความเป็นไปได้ว่า ถ้าเขาเหล่านี้มาเป็นตัวแทนของเรา เขาจะนำพามาซึ่งความหวังให้เราได้อย่างไร แค่เบสิกพื้นฐานในการขึ้นไปพูดเพื่อโน้มน้าว ให้พี่น้องเลือกเขา เขายังใช้วิธีการด้อยค่าคนอื่น ด้อยค่าอดีตนายกรัฐมนตรี โดยใช้คำที่ไม่คำนึงถึงอะไรเลย อีนั่นเป็นได้ อีนี่ก็เป็นได้ ซึ่งผมไม่ได้มีปัญหากับการปลุกเร้าเวลาในการพูดหาเสียง แต่นี่ไม่ใช่การปลุกเร้า แต่นี่คือการสร้างความเกลียดชัง เพื่อให้ตัวเองได้มาซึ่งคะแนนนิยม วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด นี้พี่น้องขุนหาญภูสิงห์เลือกผู้นำผู้แทนของท่าน ที่ท่านคิดว่าเขาคือความหวัง